สวัสดีค่ะน้องพริกแกงนะคะ จากฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามค่ะ วันนี้นะคะน้องพริกแกงก็อยู่กับรุ่นยอดฮิตอีกแล้วนะคะ Ranger DBL XLS นะคะ และที่สำคัญราคาพิเศษเหลืออยู่เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่งเต็มอะไรกันบ้าง วันนี้น้องพริกแกงพาไปดูค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับช่วงแต่งตามใจอีกแล้วนะคะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งแบบว่าออฟโรดแต่งเหล็กๆนะคะดุดันเลยทีเดียว มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างดีกว่ากระจังหน้าสีแดงเหมือนเดิมนะคะ F O R D นะคะอันนี้ลูกค้าก็เลือกเองนะคะ ว่าอยากได้สีที่มันแบบว่าโดดเด่นตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับกันชนเหล็กด้านหน้าค่ะ ที่เป็นของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกันแข้งนะคะ หรือที่มันเป็นคุณสมบัติของมันก็คือไว้กันห้องเครื่องข้างใต้เนอะแบบว่าให้ลดการกระแทกได้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นชุดแต่งแบบว่ากระจังหน้า F O R D แล้วก็เป็นชุดแต่งเหล็กของ Outlander นะคะ แล้วก็มีเอ่อนี่เลยสกู๊ปนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเองนะคะ อยากได้เป็นสกู๊ปเป็นม้าสีแดงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำอีกเช่นเคยนะคะ เทาดำ สีแดงก็คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าสวยโดดเด่นนั่นเอง ด้านข้างนะคะคันนี้ลูกค้าก็เลือกแบบว่าล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ จะเปลี่ยนมาจากเดิมนะคะล้อเดิมของเขาจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ก็ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนเป็นขอบ สิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับแม็กฮาร์เมอร์สีแดงแบบนี้เลย แล้วก็ยางซูแม็กนะคะ อันนี้ก็คือใช้งานได้จริงเป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ ที่ลูกค้าเลือกโหวตกันมามากที่สุดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัวหมุดแบบนี้เลยเพิ่มความเป็นออฟโรดเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ที่จะเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นกิมมิคเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบันไดข้างค่ะ ที่ลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กนะคะ บันไดตรงนี้นะคะก็คือแข็งแรงมากๆเลยนะคะ อันนี้ชนก็คือมีบุบนะ <laughs> แล้วก็เป็นอะคริลิกสีแดงนะคะ ที่ทำให้ตัดกับตัวบันไดที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ รถมันจะโล้นเกินไปลูกค้าก็เลยจัดสติกเกอร์นะคะ Panther The Last One เข้าไปนะคะ เพิ่มให้รถคันนี้นะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองครอบเบ้ามือจับตรงนี้แล้วก็ใส่ให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ เพราะว่ากันรอยเนาะแล้วก็กันสาดเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวเปียก <laughs> แล้วก็ราคาอันนี้ก็คือเพื่อความสวยงามนะคะ เพราะว่าอ่ามันจะได้ทำให้รถดูแบบว่าเออดูเท่ๆเนาะแต่ว่าตรงนี้คือไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะคะ เป็นใช้แบบว่ากาวติดนะคะ เราไม่ได้เจาะเข้าไปที่หลังคานะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลย ในส่วนของตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็ใส่ roll bar เหล็กมาด้วยนะคะ roll bar ขายาวหรือที่เรียกกันว่า roll bar ปืนนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าแข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานได้จริงเหมือนเดิมนะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะเออตัว L ไม่ใช่ แอล อี ดี ตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะคะเป็นไฟท้ายที่ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าก็ได้ทำการเปลี่ยนนะคะ แต่งตามใจตัวนี้นะคะ ใส่เซ็ต ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ให้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดครอบนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของครอบฝากระบะนะคะ F O R D สีดำแดงตัดแบบนี้เลย แล้วก็นี่เลยอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงทำให้ท้ายรถนะคะ ไม่ดูดำมืดจนเกินไปทำให้รถดูมีความโดดเด่นนะคะ มีกันชนหน้าเหล็กแล้วเราก็ต้องมีกันชนหลังเหล็กนะคะ นี่เลย ลูกค้าก็เลือกนะคะกันชนหลังเหล็กนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงลากจูงตรงนี้นะคะ ก็คือใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็มีไฟส่องกระบะให้ด้วยนะคะ นี่เลยโหแข็งแรงมาก อันนี้ก็เป็นชุดแต่งบางส่วนนะ ไม่ใช่บางส่วนก็คือชุดแต่งรอบคันนั่นแหละ ของรถคันนี้นะคะ Ranger DBL XLS สำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ ก็มาหาน้องพริกแกงได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ แล้วก็ใครอยากได้โปรโมชั่นรุ่นไหนนะคะ ก็ติดต่อมาหาน้องพริกแกงได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย